นายกสรุปให้เอง 7 ข้อ ทำทันที หลังประชุมครม.นัดแรกวันนี้ 13 กันยายน นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง หลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้น ได้แถลงข่าวผลการประชุมครม.แล้ว ลดค่าไฟ ลดราคาน้ำมันดีเซล เป็นต้น นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้โพสต์ข้อความทำทันทีหลังการประชุมครม.นัดแรกวันนี้ครับ 1. จัดตั้งคณะกรรมการจัดงานพระราชพิธีเฉลิมพระเกียรติ ครบ 6 รอบ 72 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปี 2567 เพื่อให้สมพระเกียรติ และเตรียมงานให้ประชาชนมีส่วนร่วม 2. ลดค่าไฟฟ้าจากเดิม 4.45 บาทต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง เป็น 4.10 บาทต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง เริ่มบินเดือนกันยายน 2567 3. ลดราคาน้ำมันดีเซล ต่ำกว่า 30 บาทต่อลิตร เริ่มวันที่ 20 กันยายน 4. พักหนี้เกษตรกรและธุรกิจขนาดเล็ก ได้ข้อสรุปเป็นเวลา 3 ปี 5. เปิดวีซ่าฟรีชั่วคราวให้กับนักท่องเที่ยวจีนและคาซัคสถาน เริ่ม 25 กันยายน ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2567 6. ปรับการแบ่งจ่ายเงินเดือนข้าราชการ 2 รอบต่อเดือน เริ่ม 1 มกราคม 2567 เพื่อเพิ่มเงินสดให้ข้าราชการ 7. ตั้งคณะกรรมการ เริ่มทำงานส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ทันที นอกจากอนุมัติมาตรการต่างๆ เพื่อทำทันทีแล้ว ล่าสุดนั้นครม.เห็นชอบให้นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีคนที่ 1 เป็นผู้รับผิดชอบแต่งตั้งคณะกรรมการศึกษาแนวทางการทำประชามติในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยยึดเอาแนวทางของศาลรัฐธรรมนูญเป็นสำคัญ โดยใช้เวทีรัฐสภาในการหารือรูปแบบแนวทาง และให้ประชาชนทุกภาคส่วนร่วมออกแบบกฎกติกาที่เป็นประชาธิปไตยร่วมกัน